ตอนนี้เราฝึกทำโจทย์ปัญหาเศษส่วนมาถึงข้อ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ใครที่ทำตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ มาเลยก็ยินดีด้วยนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูข้อ สิบเอ็ด กันนะครับ ว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้จะมีความแตกต่างนะครับ ความยากง่ายจะต่างจากข้อผ่านๆมาอย่างไรบ้างนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ถ้านักเรียนอยากจะฝึกนะครับ ให้ดูว่าตัวเองแบบสามารถอ่านโจทย์แล้วเข้าใจออกแบบการคิดอย่างไรนะ ก็ให้หยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะครับ แล้วนักเรียนก็ลองอ่านโจทย์แล้วลองฝึกทำดู หลังจากนั้นก็ค่อยกด play มานะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดหยุดได้เลยนะครับ แล้วลองทำดู อ่าหลังจากนักเรียนทำมาแล้วนะครับ มาดูว่าคุณครูมีวิธีการคิดอย่างไร โจทย์ข้อนี้เราจะต้องออกแบบการคิดให้ได้คำตอบตามที่โจทย์ต้องการอย่างไรนะครับ โอเค มาเริ่มอ่านโจทย์กันเลย ชูใจมีผลไม้สามชนิด คือส้ม เงาะ และแตงโม รวมกันทั้งหมด หนึ่งร้อย ผล โดยมีส้มเศษเจ็ดส่วนยี่สิบของจำนวนผลไม้ทั้งหมด มีเงาะเศษสองส่วนห้าของจำนวนผลไม้ที่เหลือ นอกนั้นเป็นแตงโม อยากทราบว่าชูใจมีแตงโมกี่ผลนะครับ โจทย์ข้อนี้มีเศษส่วนด้วยกันสองตัวอย่างนี้เลยนะครับ ก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยข้อมูลเยอะมีความซับซ้อนมากกว่าโจทย์ที่ผ่านมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองออกแบบการคิดกันนะครับ คุณครูจะเริ่มจากเศษส่วนเช่นเดิมนะครับอ่าเริ่มจากเศษส่วน ซึ่งเศษส่วนแรกที่เราเจอคือก้อนนี้นะครับ ก็คือเศษเจ็ดส่วนยี่สิบของจำนวนผลไม้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณครูก็จะวาดเส้นตรงนะครับ วาดเส้นตรงชื่อ ยาวถึงนี่เลยนะครับ ยาวถึงนี่เลย แล้วคุณครูก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด ยี่สิบ ส่วน เห็นไหมครับ ตรงนี้มันเศษเจ็ดส่วนยี่สิบเนาะ คือเขาบอกว่าส้มเนี่ยเดี๋ยวเราแรงเงานิดนึง เขาบอกว่า ส้มเนี่ยมีเศษเจ็ดส่วนยี่สิบของจำนวนผลไม้ทั้งหมด แสดงว่าถ้าคุณครูแบ่งผลไม้ทั้งหมดออกเป็น ยี่สิบ กอง จะมีส้มเนี่ยเจ็ดกองด้วยกัน คุณครูก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้ ก็คือคุณครูจะแบ่งผลไม้ทั้งหมดออกเป็น ยี่สิบ กองก่อน นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า โอเค ยี่สิบ กล่องนะครับ โดยประมาณนะครับ โดยประมาณก็ถือว่า คิดว่าแต่ละช่องมันเท่ากันนะครับ โดยประมาณ ชูใจมี ผลไม้สามชนิดเนาะ มีส้มเศษเจ็ดส่วนยี่สิบนะครับ ก็ฉะนั้นเราก็ จะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า ส้มจะมีถึงตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้ โอ้ย เดี๋ยว เขียนสวยๆ โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า อันนี้เราเป็นส้มนะครับ ส้ม อ่า เดี๋ยวส้มเอาให้เป็นสีส้มเลย อันนี้เป็นส้มนะครับ เป็นส้ม มา มีเจ็ดส่วนยี่สิบนะครับ และไอ้ส่วนนี้เราเรียกว่า อ่า ไอ้ส่วนนี้ เดี๋ยวนะ เอาสีอะไรดี สีฟ้าฟ้า ไอ้ส่วนนี้มันคือส่วนที่เหลือนะครับ อันนี้คือที่เหลือ เหลือจากที่มันกลายเป็นส้มแล้ว แสดงว่าไอ้ส่วนที่เหลือตรงนี้ครับ มันจะเป็นแตงโมบวกกับ อ่า เงาะนะครับ แตงโมบวกกับเงาะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือแตงโมบวกเงาะเนาะ บวกเงาะ ส่วนอันนี้เป็นส้มไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นส้มไปแล้ว เพราะฉะนั้นแบ่งส้ม เรารู้ละส้มมีเจ็ดกอง ตรงนี้คือส่วนที่เหลือจากการแบ่งส้มไว้ ซึ่งมีแตงโมกับเงาะรวมอยู่ในนี้นะครับ โอเค ทันภาพนี้นะครับ อ่ะ เราเอาส่วนที่เหลือมาเขียนเส้นใหม่อีกรอบนึงนะครับ เอาส่วนที่เหลือเนี่ยมาเขียนเส้นใหม่อีกรอบหนึ่ง ชื่อ ปึ้ง อ่า เอาส่วนที่เหลือมาเขียนเส้นใหม่นะครับ เพราะนี่นักเรียนดูนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเงาะเนี่ยมันจะมีเศษสองส่วนห้าของจำนวนผลไม้ของจำนวนผลไม้ที่เหลือนะครับ โอ้ยเมื่อกี้พูดไว <laughs> ลิ้นพันกัน ก็คือมีเงาะเศษสองส่วนห้าของจำนวนผลไม้ที่เหลือ เพราะฉะนั้นผลไม้ที่เหลืออยู่ตรงไหนครับ นี่ที่เหลือ เห็นไหมที่เหลือคือตรงเนี้ย ไอ้เส้นเนี้ยคือผลไม้ที่เหลือนะครับ เราเอามาเขียนเส้นใหม่ และแบ่งเป็นกี่ส่วนครับ นักเรียนดู แบ่งเป็นห้าส่วนนะครับ แบ่งจำนวนผลไม้ที่เหลือออกเป็นห้ากองหรือห้ากลุ่มนะครับ ครูก็จะแบ่งเป็นห้าส่วน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เป็นห้ากลุ่มนะครับ ซึ่งเงาะจะมีกี่กลุ่มครับ เงาะนี่มีสองกลุ่มจากห้ากลุ่มใช่ไหมครับ เงาะ อ่า เดี๋ยวนะ เงาะมีสองกลุ่มจากทั้งหมดห้ากลุ่ม ตอนนี้เรามีห้ากลุ่มแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า ใช่ไหมครับ เงาะจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับ เงาะมีสองกลุ่ม อ่า แล้วก็เขียนอธิบายเงาะของเราได้เลยนะครับ อ่า เงาะกูใช้สีอะไรดี สีชมพูนี้แล้วกัน อันเนี้ยเงาะนะครับ เงาะ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าอันนี้เงาะเนี่ย เราตอบคุณครูได้ไหมครับว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ อุ้ย <laughs> อันนี้คืออะไรครับข้างๆเงาะ อันนี้ก็ต้องเป็นแตงโมถูกไหมครับ อันนี้ก็ต้องเป็นแตงโมจริงไหม เพราะว่ามันมีอยู่สามอย่างอะครับ มีส้มรู้แล้ว เงาะ แล้วก็แตงโม แน่ เราครบหมดเลย เราได้สัดส่วนมาหมดแล้วนะครับ คราวนี้อ่ะมาดูตัวเลขกัน มาดูการคำนวณกัน เราได้ภาพมาแล้ว ก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ โจทย์ข้อนี้ ภาพสองอันนี้นะครับ ที่นักเรียนเห็นเนี่ย สองเส้นเนี้ย ช่วยหาคำตอบได้ง่ายมากๆ เดี๋ยวดูตามนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มต้นจากตอนแรกเลย เรารู้ว่า อ่ะ เรารู้ว่าส้มอ่ะเศษเจ็ดส่วนยี่สิบของผลไม้ทั้งหมด คำถามคือผลไม้ทั้งหมดมีกี่ผลครับ ผลไม้ทั้งหมดมีกี่ผลนะ คุณครูไฮไลท์ด้วยสีอะไรดี อ่า สีเหลืองละกัน ชึบ โอเค มาอยู่แล้ว โอ้ย ไม่ได้ สีเหลืองเดี๋ยวมันซ้ำนะครับ เอาเป็นสีแดงๆหน่อย อ่า ผลไม้ทั้งหมดตรงนี้ครับ นี่ หนึ่งร้อย ผลเห็นไหมครับ ผลไม้ทั้งหมดมี หนึ่งร้อย ผลนะครับ เราแบ่งผลไม้ทั้งหมดออกเป็น ยี่สิบ เห็นไหมครับ ออกเป็น ยี่สิบ ช่อง เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่า หนึ่ง ช่องเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวคุณครูขอ เราแบ่งนะครับ แบ่งผลไม้นะครับ ทั้งหมดนะครับ แบ่งผลไม้ทั้งหมดเนี่ย ออกเป็น ออกเป็น ยี่สิบ กองนะครับ หาหนึ่งกองนะครับ หาหนึ่งกองนะครับ เพราะฉะนั้น ยี่สิบ กองก็คือ ยี่สิบ ช่องนะครับ ยี่สิบ ช่อง ยี่สิบ กองเนี่ยมันเท่ากับ หนึ่งร้อย ผล คำถามคือ หนึ่ง กอง เท่ากับกี่ผลครับ มันก็คือ หนึ่งร้อย หารด้วย ยี่สิบ นะครับ ก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้า ผล ใช่ไหม ยี่สิบ คูณ ห้า ได้ หนึ่งร้อย ถูกต้องไหมครับเนี่ย ตัดศูนย์ ตัดศูนย์นะ สอง หนึ่ง สอง สอง ห้า สิบ โอเค แสดงว่า หนึ่ง กองนะครับ หนึ่ง กองเราได้ละ หนึ่ง กองก็คือ ห้า ผลนะครับ หนึ่ง กอง อ่า เนี่ย หนึ่ง กอง หนึ่ง กองคือ ห้า ผล หรือ หนึ่ง ช่องนั่นเองนะครับ หนึ่ง หนึ่ง กองหรือ หนึ่ง ช่องในภาพนะครับ อ่า วงเล็บให้ด้วย หนึ่ง กองหรือ หนึ่ง ช่องเนี่ย เท่ากับ ห้า ผลนะครับ เท่ากับ ห้า ผล โอเค อันนี้หมายถึงเส้นแรกนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะงง อันนี้หมายถึงเส้นแรกนะครับ เส้นแรก โอเค เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนที่เหลือตรงนี้ครับ ไอ้ส่วนที่เหลือตรงนี้มันมีกี่ช่องครับ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ส่วนที่เหลือมี สิบสาม ช่องเนาะ ส้มเนี่ยมี เจ็ด แน่นอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เดี๋ยวเรา เราหา จริงๆเราหาจำนวนของทุกอย่างได้เลย ส้มก็คือเราเอา ห้าคูณเจ็ด แสดงว่าส้มมี สามสิบห้า ส้มเนี่ยได้ สามสิบห้า ผล อืม เราหาได้เลยครับ ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยคือมี สิบสาม ใช่ไหม ส่วนที่เหลือ สิบสาม อ่า เพราะฉะนั้น สิบสาม คูณ สิบสาม คูณ ห้า ได้เท่าไหร่ครับ ห้า สามสิบห้า ใส่ ห้า ทดหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า บวกทดหนึ่งเป็นหก ก็คือ สามสิบหก ผล แสดงว่าเหลือเนี่ย ไอ้ หกสิบห้า ผล เหลือนี่คือ หกสิบห้า ผลนะครับ เหลือ หกสิบห้า เหลือจากการแบ่งส้มไปแล้ว เหลือ หกสิบห้า ผลนะครับ คราวนี้ ไอ้ หกสิบห้า ผลเนี่ย มันถูกเอามาแบ่งเป็นเงาะกับแตงโม ถูกไหมครับ เราเอา หกสิบห้า ผลมาแบ่งเป็นเงาะกับแตงโม โดยแบ่งเป็นกี่ช่องครับ อ่า นักเรียนค่อยๆดูตามครูนะครับ เอามาแบ่งเป็นทั้งหมด อ่า เดี๋ยวเอาสีเขียวเข้มๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอามาแบ่งเป็น ห้า กลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ว่า อ่า ห้ากองนะครับห้ากองเนี่ยมันเท่ากับหกสิบห้าผล นะครับอันนี้คือ อธิบายเส้นนี้แล้วนะครับอธิบายเส้นนี้ห้ากองเนี่ยเท่ากับหกสิบห้าผลเพราะหกสิบห้าผลตรงนี้ครับหกสิบห้าผลตรงนี้ส่วนที่เหลือที่มันสะท้อนมาห้ากองคือหกสิบห้าผล แล้วหนึ่งกองล่ะ หนึ่งกอง มันคือกี่ผลก็หกสิบห้าหาร ห้านะครับหกสิบห้าหารห้า ก็เท่ากับหกสิบห้าหารห้าได้อะไรครับห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สามสิบห้า สิบสามผลนั่นเองนะครับสิบสามผล เนาะตัดอย่างเงี้ยห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า สามสิบห้านะครับก็เป็นสิบสามผลนะครับโอเค อ่า เพราะฉะนั้นหนึ่งกองนะครับหนึ่งกองหรือหนึ่งช่องอันเดียวกันนะครับอ่า หนึ่งกองหรือวงเล็บหนึ่งช่องเนี่ย หนึ่งช่องเนี่ยคือ สิบสามผลนะครับสิบสามผลอันนี้หมายถึงไอ้เส้นเส้นที่สองของเราที่เราเหลือแล้วเราแบ่งนะครับ อ่ะมาดูต่อชื่อ เราหาอะไรครับข้อนี้ ข้อนี้เราหาแตงโมใช่ไหมชูใจมีแตงโมกี่ผล คำถามคือแตงโมมีกี่กองครับแตงโมมีกี่กอง แตงโมจากภาพนะครับแตงโม มีสามช่องนะครับ สามช่องนี่ไงแตงโมมีสามช่องเห็นไหม แตงโมนะครับมีหนึ่ง สอง สามมีแตงโมมีสามช่องเพราะฉะนั้นเราก็เอาสิบสามคูณสามเลยเพราะช่องหนึ่งมันคือสิบสามอะครับ เนี่ยช่องหนึ่งมันคือสิบสาม สิบสาม สิบสาม สิบสามอย่างเงี้ยครับสิบสามคูณสามก็ได้เท่ากับสาม สาม เก้า สาม หนึ่ง สามเนาะได้สามสิบเก้าท่าน เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าแตงโมนะครับมี สามสิบเก้า ผลนะครับแตงโมมีสามสิบเก้าผลส่วนเงาะมียี่สิบหกผลถูกไหมครับเงาะมีเงาะเท่ากับ ยี่สิบหก ผลนะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูแรงเงา นิดนึงเอาแรงเงาสีอะไรดีให้ต่างๆกันอ่าสีแดง สีแดงได้ไหมอ่า อ่า แล้วก็แตงโมมีสาม แตงโมมีสามสิบเก้าผล อ่าเดี๋ยวจะลองบวก ด้วยนะครับนักเรียนจะได้เห็นว่ามันมันได้อ่า หนึ่งร้อยจริงไหมนะครับโอเคเราได้จำนวนหมดเลยก็คือส้มมีสามสิบห้าเงาะมียี่สิบหกแล้วก็แตงโมมีสามสิบเก้าผลตามที่ครูอธิบายเมื่อกี้เป็นสเต็ปนะครับถ้าเราเอาสามตัวเลขนี้มาบวกกันก็คือสามสิบห้านะครับบวกยี่สิบหกแล้วก็บวกสามสิบเก้านะครับ มันจะต้องได้เท่ากับหนึ่งร้อยพอดีเพราะว่าผลไม้สามชนิดเนี่ยได้หนึ่งร้อยอ่ะนักเรียนลองบวกดูซิว่าจริงหรือเปล่านะครับสามสิบห้านะครับบวกยี่สิบหกแล้วก็บวกสามสิบเก้านะครับได้หนึ่งร้อยพอดีจริงๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ว่าเขาถามหาแตงโมถามหาส้มหรือว่าถามหาเงาะก็ตามเราตอบได้หมดเลยว่า แต่ละอันมีเท่าไหร่นะครับ แต่ข้อนี้เขาถามหาแค่แตงโมเราก็ตอบว่ามี สามสิบเก้า ผลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ดูเหมือนจะคิดยาวจริงๆแล้วถ้า นั่งเจอกันเนี่ยอธิบายก็อาจจะไม่ได้พูดยาวขนาดนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครเคยเจอโจทย์ลักษณะนี้นะครับในหนังสือหรือว่าในบทเรียนก็ตามจะมีวิธีคิดแตกต่างจากนี้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจ อันนี้ครูพยายามเล่าให้เห็นเป็นภาพด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะคิดเป็นการคำนวณล้วนๆเลยก็คือเอา เศษเจ็ดส่วนยี่สิบคูณหนึ่งร้อยนะครับ เหมือนกับประมาณว่าเอาเศษเจ็ดส่วนยี่สิบเนี่ยมาคูณหนึ่งร้อยหาจำนวนส้มแล้วเอาไปลบกันเอาหนึ่งร้อยลบจำนวนส้มเหลือจำนวนที่เหลือ แล้วก็เอาเศษสองส่วนห้าไปคูณจำนวนที่เหลือนะครับ ก็จะได้จำนวนเงาะแล้วเอาจำนวนเงาะไปลบจำนวนที่เหลือเมื่อกี้ก็จะเป็นจำนวนแตงโมอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน อันนี้คุณครูอยากจะให้เรานะครับ คุ้นเคยกับการเปลี่ยนจากโจทย์นะครับ แล้วก็มาเป็นแสดงด้วยภาพเป็นการเหมือนกับสร้างความเข้าใจชุดรูปแบบของเรา แล้วเราก็สามารถที่จะอธิบายได้ว่าจากภาพนั้นน่ะเราจะใช้การคำนวณอะไรเพื่อให้ได้คำตอบที่ต้องการนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ยาวนิดนึงนะครับ ก็อยากหวังว่านักเรียนนะครับ น่าจะได้รับความเข้าใจในเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง สิบเอ็ด ข้อแล้ว ก็คิดว่า สิบเอ็ด ข้อนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนแน่นอนนะครับ ก็หวังว่า คลิปต่อๆไปนักเรียนจะติดตามแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าใจในเรื่องของเศษส่วนมากขึ้น ในลักษณะที่มีความซับซ้อนหรือว่ายากขึ้นมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ